เชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.49% ต่อเดือน รถผ่อนอยู่ก็กู้ได้ สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับช่อง สินเชื่อ เงินกู้ เงินด่วน สินเชื่อสมหวังเงินสั่งได้ สินเชื่อสำหรับคนมีรถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ รถบรรทุก เพียงแค่คุณมีเล่มทะเบียนรถ หรือรถที่ยังผ่อนอยู่ ก็สามารถรีไฟแนนซ์ได้ด้วยขั้นตอนที่อนุมัติง่าย ไม่ยุ่งยาก ได้เงินไว ไม่ต้องโอนเล่ม รถยังมีขับ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะคะ สำหรับสินเชื่อจำนำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถกู้ได้เช่นกัน คุณสมบัติของผู้กู้สินเชื่อทะเบียนรถ ต้องเป็นบุคคลธรรมดา มีอายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 70 ปี หรือนิติบุคคล ผู้กู้ต้องเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถยนต์ วิธีการคำนวณดอกเบี้ยและค่างวดสินเชื่อทะเบียนรถ หลักการคำนวณค่างวด คิดจากวงเงินกู้รวมดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายทั้งหมด และระยะเวลาผ่อนชำระ โดยใช้อัตราดอกเบี้ยคงที่ ตัวอย่าง ถ้าคุณกู้เงิน 100,000 บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.49% ต่อเดือน เท่ากับอัตราดอกเบี้ย 10.7618% ต่อปี ระยะเวลาผ่อน 48 เดือน ค่างวดก็จะเท่ากับวงเงินกู้คูณอัตราดอกเบี้ยคงที่ต่อเดือน คูณจำนวนงวด หารด้วยจำนวนงวดทั้งหมด จะเท่ากับส่งเดือนละ 2,573 บาทต่อเดือน เงื่อนไขของหลักประกันและข้อตกลงในการใช้บริการ 1. รถเก๋ง รถกระบะ รถบรรทุก อายุรวมผ่อนไม่เกิน 25 ปี รถมอเตอร์ไซค์ อายุรวมผ่อนสูงสุดไม่เกิน 12 ปี สินเชื่อจำนำทะเบียนรถ เป็นการกู้ยืมเงินโดยใช้สมุดคู่มือทะเบียนรถเป็นหลักประกัน แทนการส่งมอบรถ ผู้กู้ต้องส่งมอบทะเบียนรถให้กับธนาคาร หรือบริษัทโดยไม่มีการโอนเล่มทะเบียน การคำนวณดอกเบี้ยเพื่อหักชำระเป็นแบบลดต้นลดดอก ปิดบัญชีก่อนกำหนด หรือชำระค่างวดมากกว่ากำหนดเพื่อตัดเงินต้นได้ การชำระหนี้งวดสุดท้ายเพื่อปิดบัญชี จะต้องชำระทั้งเงินต้นและเงินดอก และค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ค้างชำระ เอกสารที่ต้องยื่น ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาจะต้องใช้สำเนาบัตรประชาชน ใช้สำเนาทะเบียนบ้าน และสลิปเงินเดือนหรือสำเนารับรองเงินเดือนเดือนล่าสุด สำเนาสมุดบัญชีธนาคารย้อนหลัง 6 เดือนของผู้ขอสินเชื่อ เล่มทะเบียนรถตัวจริง สำเนากรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ อย่างน้อยต้องประเภท 3 แล้วก็รถยนต์มาเพื่อตรวจสภาพ สำหรับกรณีนิติบุคคล สำเนาหนังสือรับรองบริษัทอายุไม่เกิน 3 เดือน ขอให้กับทุกคนพบกับข่าวดีนะคะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดสินเชื่อดีๆ กู้ง่าย ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง และสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ